มงลงนะคะ ร้านนวดไทยในประเทศสวีเดนอีกแล้วค่ะ ต้อนรับต้นปี สองพันยี่สิบหก นะคะ ซึ่งข่าวมีการออกและนำเสนอล่าสุดวันนี้สดๆร้อนๆเนี่ยเลยนะคะ เดี๋ยวนิวจะอ่านให้ฟังเพราะเนื้อข่าวรายละเอียดเนี่ยจะเป็น ที่มาของหนังสือพิมพ์ fyra nyheterna นะคะ ที่เขามีการนำเสนอค่อนข้างที่จะเร็วเพราะเขาลงพื้นที่ไปพร้อมกับตำรวจค่ะ ซึ่งเนื้อข่าวก็จะมีประมาณนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการเข้าใจผิด เดี๋ยวนิวจะอ่านแบบสรุปคร่าวๆเนาะ นิวย่อย่อมาค่ะ เขาบอกว่าปฏิบัติการสายฟ้าแลบเมืองมัลเมอประเทศสวีเดนนะคะ เมื่อตำรวจหน่วยงานหน่วยปฏิบัติการพิเศษบุกตรวจค้นร้านนวดไทยหลายแห่ง หลังเฝ้าติดตามพฤติกรรมต้องสงสัยมาระยะหนึ่ง เขาติดตามมานานแล้วนะคะ ว่าอาจมีการจัดหาประเวณีแฝงอยู่เบื้องหลังนะคะ และเขาบอกว่าเช้าวันอังคารก็คือวันนี้นะคะ เช้าวันอังคารที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการแบบประสานหลายจุดพร้อมกันนะคะ บุกตรวจค้นร้านนวดหลายแห่งในเมืองมัลเมอนะคะ พร้อมจับกุมฟังดีๆนะคะ พร้อมจับกุมผู้หญิงสองคนอายุประมาณ ห้าสิบ ปี ในข้อหาพัวพันเครือข่ายจัดหาประเวณี เป็นมาม่าสั่ง <laughs> ถ้าศัพท์แบบรุ่นนิวเนาะ มาม่าสั่ง ภาพจากที่ที่เกิดเหตุนะคะ เผยให้เห็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกำลังตรวจค้นภายในร้านอย่างละเอียดนะคะ ขณะเดียวกันยังมีการเข้าตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องสงสัย คือเขาไปตรวจทั้งที่ร้านแล้วก็ตรวจทั้งที่บ้านเพื่อหาข้อมูลค่ะ เพิ่มเติมด้วยนะคะ แหล่งข่าวระบุว่านะคะ คดีนี้ถูกจับตาในระดับใหญ่ภายในตำรวจ เขาจับตาอยู่ตลอดเวลานะคะ และเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงาน นอกจากนี้ เพื่อนๆเอ๊ะไหมคะ และเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานก็คือสรรพากร ค้ามนุษย์นะคะ คนที่เข้ามาทำนะคะ รูปแบบนี้วีซ่าผ่านเข้ามาในวีซ่าอะไรด้วยนะคะ คือหลายหน่วยงานหลายองค์กรที่จับตาอยู่ตรงนี้ด้วย แต่คนที่จะเปิดประเดิมนะคะ ปฏิบัติการก็คือตำรวจเอาจริงผมเขาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่กำลังพยายามระบุนะคะ ตัวตนลูกค้าที่อาจซื้อบริการทางเพศจากสถานสถานสถานที่ดังกล่าว โดยเชื่อว่าอาจมีจำนวนมาก และคดีนี้มีแนวโน้มจะขยายกว้างมากขึ้น คือเขากำลังเร่งตรวจข้อมูลต่างๆ ตามโทรศัพท์ตามหนังสือจดรายชื่อนู่นนี่นั่นด้วยก็ที่มาของเงินนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนและอัยการผู้รับผิดชอบคดียังไม่ออกมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ เพราะเขาเพิ่งจับวันนี้สดๆร้อนๆนะคะ คือคำถามคือ อันนี้คือเคสนะคะ เขามีการตั้งคำถามว่ากรณีนี้นะคะ จะมีเครือข่ายที่ใหญ่กว่านี้หรือไม่ และมาตรการการควบคุมร้านนวดนะคะ ในสวีเดนเข้มงวดมากพอเพียงหรือไม่ อันนี้เขามีการตั้งคำถามนะคะ จากในเนื้อข่าวที่นิวอ่าน เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ มันมีการมันมีการแจ้งกันตลอดเนาะ แล้วก็มีการแบบว่ายังไงอะ เตือนกันอยู่ตลอด แล้วก็ข่าวในเรื่องของการที่ตำรวจลงพื้นที่นะคะ ก็มีอยู่ตลอดเนาะ แต่มันก็ยังมีการทำกันตลอด แต่เขาไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นผู้หญิงไทยหรือเปล่า เขาไม่ได้ระบุ เขาพูดเพียง เขาระบุรายละเอียดเพียงแค่ว่าเป็นร้านนวดไทยค่ะ ซึ่งอาจจะเป็น ผู้หญิงชาวประเทศอื่นก็ได้ เป็นชาวเอเชียก็ได้ เพราะเดี๋ยวนี้นะคะ ถามความรู้สึกนึง เพราะเดี๋ยวนี้ร้านนวดไทยใช่ว่าจะเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะที่ไหน เพียงแต่ว่าเขาเป็นชาวเอเชียเท่านั้นนะคะ ตรงเนี้ยเราเราจะไปแบบว่าเอามงไปลงให้คนไทยคนไทยซะทีเดียวก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูเรามาดูตอนที่เขามาอัปเดตนะคะ ข้อมูลว่าผู้หญิงสองคนนะคะ อายุประมาณ ห้าสิบ เนี่ยที่ถูกจับเนี่ยในข้อหาที่มีความเกี่ยวข้องนะคะ ในการที่แบบว่ายังไงอะ ดำเนินการจัดแจงหาแบบขายบริการก็คือมาม่าซังอะพูดง่ายๆเนาะอ่าเขาเป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนเอเชียหรือคนประเทศอื่นเดี๋ยวรอรอมามาฟังกันเนาะมารอรอมาอัปเดตกัน ตรงนี้นะคะนิวอยากจะ ยังไงอะนิวไม่มีอะไรที่จะต้องแบบว่าแสดง ความเป็นห่วงหรือการเตือนเนาะเพราะว่ามันโตๆกันแล้วเนาะนิวเพียงแค่อยากจะมาอัปเดตว่าเนี่ยมันยังมีอยู่มันมันเป็นอะไรที่แบบ มันยังไงอะมันมันไม่จบไม่สิ้นเนาะมันทำให้ร้านนวดไทยที่สายขาวจริงๆอะคือโดนจับจ้องแบบว่าอยู่ อยู่ในสายตาของทางตำรวจนะคะอย่างที่นิวบอกว่า ทางตำรวจน่ะเขามีการเขามีการเช็คภายในอยู่ตลอดคือเขาเช็คเช็คคือแบบเขาดูตลอดเขาดูพฤติกรรมตลอดนะคะเพียงแต่ว่าเขารอจังหวะ จังหวะจังหวะที่แบบว่าหลักฐานแบบชัวร์ๆนะคะแล้วเดี๋ยวนี้เขามีการแฝง เหมือนมีการล่อซื้อนะคะซึ่งแต่ก่อนกฎหมายเขาไม่มีนะคะแต่ตอนนี้มีกฎหมายแบบล่อซื้อแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาจะแบบหาข้อมูลหาหลักฐาน รวบรัดแบบจับกุมเนี่ยมันง่ายมากแต่ก่อนมันต้องใช้เวลาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้เวลามากนะคะ เพื่อเพื่อรอหลักฐานเพื่อความแน่ใจก่อนที่เขาจะแบบ สุ่มสุ่มเข้าแบบทลายแล้วก็จับนะคะตรงเนี้ยนิวเลยมองว่ามันเป็นสิ่งที่ ทุกคนพยายามสื่อ ข่าวก็ค่อนข้างที่จะดังนะคะหนังสือพงหนังสือพิมพ์นิวอยากให้คนไทยนะคะ ที่ทำสายอาชีพเนี่ย ใช้สื่อให้เป็นประโยชน์และพยายามแชร์ คุยกันหรือคนที่แบบมีสื่ออยู่ในมือก็คือโทรศัพท์นะคะ พยายามอัปเดตข่าวสารแล้วก็ระวังตัว พยายามเตือนซึ่งกันและกันนะคะ ตรงนี้มันอันตรายมากมันไม่คุ้มนะ แล้วกฎหมายเดี๋ยวนี้มันมันแรงมากนะ มันแรงมาก แรงมากในที่นี้คือมันมีผลกับผลมีผลกระทบกับ ในการขอวีซ่านะ ถ้าเกิดคุณมาในวีซ่าแบบชั่วคราว ต่อให้คุณมีวีซ่าแบบสัญชาติคุณอาจจะโดนถอนก็ได้เพราะกฎหมายเปลี่ยนใหม่ คุณอยู่สิบปีคุณได้แบบสัญชาติคุณอาจจะถูกปลดด้วยก็ได้นะคะ เพราะกฎหมายเขาแรงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหมันมันเป็นอะไรที่แบบคุณอย่าเสี่ยงคุณอย่าหวานเย็นนะคะ สวีเดนไม่ใช่ไม่ใช่ใจดีเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะเขาจริงมากๆ นี่แหละค่ะที่นิวอยากจะทำคลิปแบบรวบรัดนะคะ ติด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 ขัดขัดยังไงต้องขออภัยด้วยว่าข่าววันนี้นิวอยากจะลงคลิปวันนี้เลย มันก็เลยไม่ต้องไม่ได้มีการเตรียมพร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อ่านไปด้วยแล้วก็คุยกับเพื่อนไปด้วยกับเพื่อนๆไปด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการเล่าข่าวแบบรวบรัดนะคะ เดี๋ยวรอรอมาดูถึงอ่ายังไงอะ หลังจากที่เขามีการอัปเดตนะว่าความคืบหน้าว่าเขาเจออะไรบ้าง แล้วคนที่เขาจับกุมสองผู้หญิงสองคนเนี่ย เป็นคนประเทศไหน แต่อย่าเพิ่งไปลงคนไทยนะคะ เพียงแค่ร้านนวดไทยค่ะ เราต้องพยายามแบบโลกสวยเข้าไว้ค่ะ อย่าเพิ่งมงลงซึ่งกันและกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ